สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องทางบ้าน FC แฟนคลับ แฟนเพลง มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ทักทายยามแลงอยู่หน้าบ้าน แสงทองฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดท่อ เดินท่อเพิ่มเติมพี่น้อง เดินท่อเพิ่มเติม หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง สวยๆ บรรยากาศดีๆ จัดสวนมาแล้วก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จัดสวนงามแล้วก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สวยงาม สวยงาม อัปเดตใกล้แล้ว อีกบ่จักสัปดาห์นี้เฮาก็มีพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้ว เดือนพุ้นละ วันที่ 8 กรกฎาคม เป็นวันฤกษ์งามยามดี สีโฟร์ซีซั่น ฤกษ์งามยามดี ตอนนี้ 5 โมงแลงครับพี่น้อง 5 โมงเย็นแล้ว บรรยากาศหน้าบ้าน ถ่ายพี่น้องเบิ่งยามค่ำคืน ฝนกะตกพี่น้อง เย็นซวยๆ ดีๆ ครับ ฮอดเวลากะสิใกล้ฮอดเดือนหน้ากะสิถึงยามฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ช่างก็มาเก็บรายละเอียดเฮือน อุ้ย ดอกไม้สวยเป็นสีเป็นสันดีๆ พี่น้อง เป็นสีนั่นสีนี่ เขาเอิ้นว่าต้นอิหยังบุล่ะนี่ก็ได้ จักเอิ้นว่าต้นอิหยัง แต่ว่ามันงาม ขึ้นตลอดปีตลอดไป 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 อันนี้ปูกระเบื้องใหม่ตัว เห็นบ่ ข้อยบอกแล้ว ข้อยวางแผนให้เฮ็ดงามออกมานี่งามโลดพี่น้อง เป็นตาเบิ่ง เป็นตาอยู่ตัว เฮาเฮ็ดอิหยังเฮาก็ต้องวางแผน มีไลฟ์สไตล์ มี เขาเรียกว่าอะไร มีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจน เป็นคนชอบความเรียบร้อย เป็นเจ้าระเบียบ ข้อดีของเจ้าระเบียบก็คือนี่ล่ะ เฮ็ดหยังออกมามันก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวพื้นนี่บ่ต้องตกใจเด้อ เพราะว่าสิล้าง สิล้างอยู่พี่น้อง จะล้างอยู่ จะล้าง อันนี้บาร์เหล้าข่อย บาร์เหล้าก็ทำสวนข้างหน้าแบบนี้เลย แบบปังปุริเยเลย สวยสไตล์ยุโรป สไตล์ยุโรป ข้างในบาร์กับบ้านเรียบร้อย ส่งมอบบ้านเดือนนี้แหละ ส่งมอบบ้านเดือนนี้แหละพี่น้อง ส่งมอบบ้านเดือน เต้เต้เต้มาเนี่ย จะไปเหยียบสวนลูก มานี่มามานี่มา อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด ให้ดีๆให้ดีๆ คุณไปหาเบิ้งหิ้วไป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 พุ่นไปไปหน้าบ้านไปเร็ว ไปเร็วรถไปหน่อยไปหน้าบ้านเลยนะ ไปนู่นเลย ฮึบไปพุ่นพุ่น ไปหน้าบ้านพุ่นไปแล้วลูกไป สวนยามเย็น สวนยามเย็น ร่มรื่น อุ้ย ฝนตกซุมื้อพี่น้องหญ้ากำลังเขียว หญ้ากำลังเขียว ต้นไม้กำลังงาม ปลูกหญ้าถืกงามปลูกหญ้าถืกงามอยู่ตัวละ ขี้ตมเนี่ยมันต้องรอนี่ขี้ตมต้องรอพวกงานก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยให้หมดก่อนถึงจะ ปิดงานได้นะ ถึงจะจบงานได้ บรรยากาศ น่ารักบรรยากาศ lovely มาก ร่มรื่นเวอร์ หลังบ้าน บรรยากาศร่มรื่น มื้อนี้บ่มีแดดเบิดมื้อเลย วันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลย ห้องน้ำ แล้วบ้างตกนั่นนี่ผู้ใดมันยกขึ้นไปนี่ ตกลงไปนี่ก็แย่อยู่นี่ ตกลงไปนี่ก็แย่อยู่นะ งานสระว่ายน้ำเดือนนี้เสร็จครับ เดือนนี้ระบบไฟระบบ เหลือระบบไฟ ไฟความสว่างของสระ เหลือระบบไฟสว่างของสระน้ำ มองนี่จะเป็นมองเขาจะมีปิดอยู่ เป็นแนวปิดแบบ พลาสติก แทนแทนแทน เขาเจ้ากำลังวางท่อพี่น้องกำลังวางท่อตรงสนามหญ้า วางท่อตรงนี้ วางท่อระบายน้ำ วางท่อระบายน้ำ ต้นนี้แบบน่ารักมากเลยเนาะ ร่มรื่นดีอะ ร่มรื่นดี ในบ้านกับเฟอร์นิเจอร์ก็ทยอยมาแล้วพี่น้อง เฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็ทยอยมาแล้ว หลอดไฟ แอบให้หลอดไฟนิดๆเบาๆ หลอดไฟในห้องรับรองแขกพี่น้อง ห้องรับรองแขก อุ้ย เป็นตาตีลังกาเล่นไพ่ดีบ่มุเจ้าว่า กว้างดีเนาะ เป็นตาตีลังกาเล่นไพ่ดีแท้ กว้างดีขนาดปะ ต้นไม้ก็สวย ต้นไม้ก็งาม ขวดนี่ยังเนี่ย ขวดขยะอะไร ขยะจังสีคือว่าถิ่มนะสู ก็มาเสี่ยงไว้จังสี ถามดู ผู้ใดล่ะเฮ็ดไว้นี่ มือที่ละ ข่อยแฮงตาดีอยู่ คันมาขยะนี่ข่อยเห็นบ่สู้ชินเด้ เศษหนึ่งก็บ่ไหวเด้พี่น้อง จังซี่ก็มาเคาะใส่ขี้ฝุ่น จังซี่ก็บ่หาถิ่มขยะใส่ เอ้ย จะแม่นบ่สร้างคัก บ่สร้างก็บ่สร้างพุ้น จังซี่ก็บ่ถิ่ม โอเคพี่น้อง อัปเดตเบาๆ ยามมื้อแลง 5 โมงแลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า ดอกไม้พี่น้องสวยๆ ดอกไม้สวยๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ